เริ่มแล้วนะคะบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็ทีมงานของทางพรรคเขาก็
แรงและเร็วมากนะครับ ต้องเกิดขึ้นที่นี่อุดรธานี แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยคำว่าจ้วนี่เขาเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ
มันเชียร์มันเชียร์ใช่ไหม
ชนแก้วชนแก้ว
ใช่ใช่ใช่แปลว่าสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขดีความหมายดีมาก
บั้งไฟที่พุ่งทะยานอ่ะมันก็คือศักยภาพ
ปลดปล่อยปลดล็อกศักยภาพนะครับคุณภาพชีวิตใช่
ครับผม
ไม่มาไม่ได้
ต้อง
กรุงเทพเสร็จปุ๊บมานี่เลยอุดรทันที เนี่ย
สิ่งนี้
สสฉัดหมั่นไส้สสฉัดเฮ้ยทำไมอุดรทุกอย่างมาลงอุดรหมดเลย ใช่
เมืองนี้เป็นเมืองที่มีศักยภาพ แล้วพรรคก้าวไกลเราก็คิดว่าศักยภาพของอุดรธานีจะพุ่งทะยานจวดและให้ทุกคนมามีส่วนร่วมนะเรากำลังจะมี ตัวแทนของเราลงนายกอบจในนาม พรรคก้าวไกลนะครับ เราก็เลยมีคอนเซ็ปต์งาน
ใช่
คำว่าจวด
ต่างๆเนี่ยเป็นบูธของอุดรเลยโดยเฉพาะสองบูธไม่มาฟังไม่ได้นะครับ แล้ววันนี้ที่สำคัญมีทั้งหัวหน้าพรรคประธานที่ปรึกษาพรรคชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรอะไรที่ทำ
โอเคใช่มานะครับมาจัดวันเดียวพี่ชัด
ครับ
11โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่ง
นี่ตอนนี้คนเริ่มมาแน่นแล้วนะ
ใช่
เราเลยต้องรีบสัมภาษณ์ก่อน เพราะงั้นคำว่าจวดแปลว่าอะไร
พุ่งทะยาน
นี่
จวดจวดไป
ขึ้น
อ่า
ให้อุดรธานีพุ่งทะยาน
จวด นี่
ทำงาน